อืมโอ เคนะครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กับ Natthawut gaming อีกเช่นเคยกับเกม Modern Warship นั่นเองฮะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่น เรือรบ พิฆาตของ สัญชาติรัสเซีย Admiral Ushakov ก็มันเป็นเรือพิฆาตที่ คนไหนที่เพิ่งเพิ่งขึ้นเลเวลสิบห้าใหม่ๆ ถ้าเกิดแบบตั้งตั้งใจปั๊มเงินนะฮะ แล้วมาซื้อลำนี้ผมบอกเลยว่าลำนี้ก็เป็น เรือรบที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ลำนี้ผม มีแต่สอง สองถึงหกเอ้ยไม่ใช่สองถึงหก สองถึงสามอย่าง สอง burst ถึงสามอย่าง คืออะไรครับผม มาดูกันผม สอง burst แรกก็คือ จรวดนะครับผม ที่จะมีแท่น ที่มันจะมีไอ้แท่นเนี่ย แท่นปล่อยจรวดนะครับ มีถึงสองข้างนะครับ burst ที่สอง จะเป็นปืนใหญ่นะครับ ติดอยู่หน้าหน้ากระบอกหลังกระบอกนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูหลังกระบอกนะครับ นี่ครับผม นี่หล่อเทพเลยไหมล่ะ แล้วก็ burst ที่สามจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ นี่ไง นี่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 ติดข้างๆกันเลยครับผม ข้างเจ้า Air Defense เลยครับผม ส่วนก็แบบตอนนั้นก็จะเป็นแค่หนึ่ง ก็ตอร์ปิโดผม ที่จริงมันยิงสองข้างได้ผม แต่ทำไมมันให้แค่ burst เดียว หรือว่ามันจะโกงเกินหรือเปล่า แล้วก็ Air Defense นะผมมีทั้งหมดถึง หก ป้อมนะครับผม แยกเป็นสี่ป้อมนะครับ สี่ป้อมก็จะอยู่ข้างๆ ข้างๆกับซ้ายขวานะครับ อันนี้ อันนี้คิด อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับผม ข้างๆซ้ายขวานะครับ ส่วน อีกสองป้อมครับผมจะอยู่ หน้าท้ายเรือผม หน้าเรือแล้วก็ ท้ายเรือนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน หาบ่เห็น นี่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  นี่เห็นไหม ถ้าเกิดไม่เห็น เดี๋ยวผมจะมาร์กเอาไว้ครับผม นี่ครับผม โอเค แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะครับผม ซึ่งลำนี้ผม ผมไม่รู้ว่ากี่ดอลลาร์ผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะมี อธิบายว่ากี่เหรียญนะครับ ลืมครับผม ซึ่งในครั้งนี้ผม สำหรับคนที่เพิ่งเลเวลสิบห้ามาใหม่มาใหม่ๆผม ผมแนะนำให้ซื้อ ปืนใหญ่กระบอกนี้ผม Railgun นะครับ Railgun นะครับ มันเป็นปืนใหญ่ที่ ดีที่สุด ในเลเวลสิบห้านะครับ ซึ่ง เผลอๆอาจจะโหดกว่าปืนใหญ่เวลยี่สิบบางกระบอกก็เป็นได้นะครับ ซึ่งราคาของเจ้าตัวเนี่ย ราคาก็คือ หนึ่งล้านห้าแสน ดอลลาร์นะครับ แบบนี้เลย นะครับ เป็น เป็นปืน ปืนรางไฟฟ้าเนาะ ก็ ไม่แปลกหรอกที่มันจะโหด นะครับ ในเมื่อ ในเมื่อก่อนนะผม เจ้าปืนเนี่ยมันเป็นของหายาก เนื่องจากว่า มันเป็นปืนที่หาได้จาก การซื้อเรือ ยู เอส เอส Zumwalt หรือ Battle Pass ในเดือนเก่าๆ พวกยุคแรกๆผม Battle Pass นะครับ ก็จะมีเจ้ากระบอกนี้ครับผม โอเคครับผม เกินมาขนาดนี้ผม มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าผม ไปกัน อืม เย้ มาแล้ว นี่ นี่ผม เดี๋ยวจะยิงให้ดูครับผม นี่ ปืนใหญ่รางไฟฟ้า นี่นี่นี่ลำนี้ก็มีเขาเหมือนกันนะครับผม นี่ด้านหน้าสองกระบอกเลยผม โคตรโหด นะฮะ ปล่อยฮอผม เพื่อสปอร์ตหาศัตรู น่าจะควรเบาเสียงลงด้วย โอเค กลัวไม่ได้ยินเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้ยินหรือเปล่านะครับ อ้าว Ocean Avenger สวัสดีครับ คุณ Ocean Avenger จ๋า อุล่อไหม ล่อดีมากครับ ขอบคุณมากครับ ยิงเลยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> นี่เลย อ่า จิ้วจิ้วยิงเข้าไป ปล่อยจรวดครับผม แล้วก็ ยิงปืนใหญ่เข้าไปครับผม ปิ้วๆนะฮะ ยิงเข้าไปครับผม ยิงครับผมอย่าลาดนะครับ อุ้ย มาจากไหนครับ น่าจะมาจากโดรน เอ็กซ์ สี่ เจ็ด บี อย่างแน่นอน ผมคิดแบบนั้นนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ ขี้เกียจดูละ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาดูอะไร มันคือเวลาที่จะรบ สวัสดี ซี จี เอ็กซ์ ที่วันครับผม อ้าว ไม่ใช่ ซี จี เอ็กซ์ ที่วันครับผม ดี ดี จี เอ็กซ์ ต่างหากล่ะ แหม สับสนแล้วนะเราอ่ะ ยิงเข้าไปครับผม ยิงเข้าไปแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ดุดันครับผม อย่าลาดนะ เอซัมบอ อื้อหื ตกมาผมโดนลาด อ้าวสวัสดีบูชาคอฟ นั่นนายใช่ไหมที่ขโมยภาษีของประชาชนอืมอืม อืมขโมยภาษีเหรออย่านะ อย่าขโมยนะ นี่เลย ยอมโดนซะดีๆยิงมันเลยนี่แน่เอาเยอะ โดนล้าแล้วผมแหมแย่มากเลยซัมบอลลูกรัก หรืออะไรดูด้านล่างอ่ะ หรืออะไรอ่ะน่าจะศูนย์เก้าสี่นะฮะ ดูรูปลักษณ์ภายนอกก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ ศึกดวลนะฮะ ระหว่างปืนใหญ่ของบูชาคอกับปืนใหญ่ของซัมบอลผมใครจะได้คิวกับกันนะผม อ้าว โดนผู้ล่อไปซะอย่างนั้น มาเด้อเมริกาก็อเมริกา อเมริกาติวติว แมวแมวเดี๋ยวลิขสิทธิ์ฮะโอเคครับผมนี่ครับผมระดมยิงนี่อยู่ยังไงที่คิวโอ้เป็นไง ศูนย์เก้าสี่ว่าไงจ๋า ว่าไงจ๋าลูกรักโอเคลูกรักครับผม มันเป็นเรือที่เร็วมากนะครับ อุ้ยโดนแย่งจนได้นะครับผม โอ้โหเสียดายผม โดนแย่งผม ทำไปได้ล้านล้านกว่าๆนะฮะ โอเคครับผม เริ่มแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่า อืม โอเคเราเจอเรืออะไรบ้าง อ๋อเรือปลาดุกนะฮะปลาดุก จี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด อาคิมอฟ ไรเดอร์แล้วก็ซองโจตองโจตองโจตัวเกตนะครับ แล้วก็ของเราจะมีไทยหนึ่งร้อยพอร์ตไลเยล จี จี เอ็กซ์ ยี่สิบเอ็ด บูชคอฟ และก็บูชคอฟนะครับแหมบูชคอฟแยกร่างได้นะครับ โอเค เออ บูชคอฟก็บูชคอฟอะ กินลมชมวิวกันสักหน่อยนะฮะ จะได้ปกคลิปสวยๆ เอาไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ยโอ้ย เป็นไรครับเนี่ยโทรศัพท์ของผม จะแคปภาพสักหน่อยก็ไม่ได้งั้นหรือ แหม อืมช้าเหลือเกินนะ ช้าช้า เราเจออะไร จี จี เอ็กซ์ ครับผมลำนี้อันตรายผมมี เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด Wave Rider ลำนี้เป็นเรือรบอันตราย โอ้โห แสบมาก เฮ้ยเจอสองลำว่ะ เฮ้ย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 เจอเจอสองลำ เจอสองลำครับเอาไงครับผม เฮ้ยอะไรนั่นน่ะนั่นแชมป์ใช่ไหม น่าจะแชมป์แหละ นี่แน่โดน แตกหนึ่งสวย ยิงเข้าไปครับผมยิงสมทบเข้าไป โอ้โหไม่โดนนะผม สงสัยใช้ skill เรือดำน้ำ ระดมยิงต่อไปครับผม จัดการเรือนาคิมอฟก่อนนะครับผม นาคิมอฟนี่ อ่ายิงเจ้าแกรนิตแล้วครับผมแกรนิตแล้วแกรนิต ยิงเจ็ดร้อยแกรนิต นี่ครับผม นะ โอ้ขี้เกียจยิงแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวไปเคลียร์ขวาให้ เดี๋ยวเคลียร์ขวาก่อน สวัสดีจ้าเรือประดูก สวัสดีจ้าเรือประดูก อะไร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 อุ้ยกดกดไม่ติด กดไม่ติดโดนจนได้ นี่แน่ไม่โดนก็ให้มันรู้ไป แตก ไม่โดนก็ให้มันรู้ไปเออ อะไรอะไรอะไรอย่าลาดนะ นั่นเรือของผม นี่เป็นไงหรอไม่เห็นลาด ยิงมาแทบตาย นี่แน่นี่ครับผม ปิ้ว แหวะ นี่แน่อย่าให้มันลาดอย่าลาดนะโอ้ โอ้ เกลียดบอร์ดเกมนี้มากเลย มันลาดเก่งนะครับ เกมนี้ ทำไปได้เจ็ดแสนห้านะครับ โอเคผมอีกสักเกมดีกว่าครับผม ไปกัน โอเค ซีมีเรืออะไรบ้าง โอ้ยหัวแล้วมั้งเนี่ย มีเอ็นเตอร์ไพรส์ไอร้อยเวลกัฟ คอนติตูชั่นกับซอสชิฟนะครับ เอ่อเรือดาบ ใช่เรือดาบดาบเรือ ส่วนฝ่ายเราก็จะมีเอ็นเตอร์ไพรส์ยูริเมซาชูเซตส์ เอ่อเอ่ออะไรวูชาคอฟแล้วก็ ดี ดี จี เอ็กซ์ นะครับ นี่ไงอยู่ข้างพวกเรานี่เอง สวัสดีเพื่อนโอ้สวัสดีนายวูชาคอฟนายทำไม่ได้เหรอ อ้าวฉันก็จะมารบด้วยกันไงล่ะ เอ้ยแต่นายเป็นรัสเซียไม่ใช่เหรอ เออก็จริงอะนะแต่ว่าเราอยู่ฝ่ายเดียวกันไงเราอยู่ฝ่าย ฝ่ายบราโวไง โอ้ฉันก็อยู่ฝ่ายบราโวเหมือนกันน่ะ โอเคเราจะร่วมมือกันเพื่อให้ได้ชิงชัยชนะครั้งนี้ให้ได้ โอเคขอบคุณมากเพื่อน โอเคผม นั่นไงเรือเวรกัฟ เย้มอน แล้วผม มา จัดการจัดการช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันยิงเราเพื่อน โอเคจัดได้โอ้ยไม่ใช่จัดไป โอ้มันหนีไปได้ มันหลบจนได้เรืออะไรอ่ะ ไอ้เจ้าพายแน่ๆวิสาหกิจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิสาหกิจอะไร อยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม อยู่นี่ใช่ไหม เห็นอยู่นะ โดนเต็มคาราเบลครับผม เห็นอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เอา เรียบร้อยผม นี่ได้ไอ้เวรกอฟกระตอซะ จมไปซะไปคุยกับลากมะม่วงซะ เออฉันไม่ ฉันจะไม่มีทางหรอกเออ เป็นไงล่ะ เนี่ยโอ้ยเจ็บมากจะตายแล้ว ไม่นะ ไม่นะเลือดของฉันจะน้อยแล้ว โอ้ยเลือดของฉันก็น้อยเหมือนกัน นี่แน่ ส่งไปซะ ฉันจะช่วยนายเพื่อนนะ โอเคฉันจะช่วยย่า โดนลัด ผมไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ได้ยิงด้วยกัน แต่เลือดของนายรู้สึกจะไม่ดีแล้วนะ โอ้จริงด้วยเลือดของฉันไม่ค่อยดีเลยเลอะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยเหรอ เดี๋ยว เอาดิ เอาดิ ผมจมเรือด้วยพาย โอ้ไม่นะเลือดของฉัน ไม่นะจะหายแล้ว อย่า อย่าคิดตุกติกนะเดี๋ยวพาย เองอย่าคิดตุกติก โอ้โหชนด้วยกันเอง <laughs> นี่แน่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปไม่เออฝากลูกเมียข้าด้วย ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันจะแก้แค้น แทนนายเอง ขอบใจมาก แกใช่ไหม แกจะไม่คิดทำให้เรือของข้าเอ้ยไม่ใช่เรือเพื่อนข้าจม จะตายซะคนตีตู้ฉัน นี่แน่ อะไรอะไรซอสชิป ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรไว้อะ ทำอะไรไว้อะ ฮะวีรกรรมเองเยอะเหลือเกินนะ อืมใกล้จะหมดละ ใกล้เดียงละใกล้หายแล้ว ใกล้หายแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บปึ๊บไม่ตายสักทีโอ้โหขอบคุณมากครับเลือด ไม่ตาย โอ้ ถอนหายใจแป๊บ หายใจแป๊บนึง ไม่ตายสักที โอ้โอ้โอ้เลี้ยวยากด้วย เอียดเรียบร้อยผม งานดีเพื่อน กู๊ดเกม ลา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  โอ้ยมันช่างแหลกจังเลย โอ้ยเพื่อนก็ เพื่อนผมนั้นก็ได้ไปฟอกกับรากมะม่วงไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่สิ ได้ไปดูปะการังครับผม โอ้แต่มันแอบแหลกๆไงไม่รู้นะอย่าเด้งออกนะ ยิ่งไอ้นั่นอยู่โอ้ โอเคเราเจอเรือ ท้ายหนึ่งร้อยโอ้สิบหกแล้วไม่นะ ท้ายหนึ่งร้อยมันเป็นเรือรบ มันเป็นเรือดำน้ำที่โหดมากๆระดมยิงเข้าไปครับผม ใช่ โอ้โหมันใช้ ดี เอส สิบเจ็ด Cluster โอ้โหไม่ได้กินผมหรอกเห็นอยู่เมื่อกี้ นี่แน่ มันใช้ ดี เอส สิบเจ็ด แบบ Cluster ยิงด้วยลูกปลาย ลูกซองระยะไกลดีนี่เองนี่แน่ ไม่จมก็ให้มันรู้ไปครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ นู่นไง Constitution มานี่แล้วปืนใหญ่กระบอกเดียวมานี่เลยสี่กระบอกอะ เองเป็นหลานชัยบินหมากใช่ไหมฮะมีสี่บอกอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกมันแหลก ทำไมไทยเกมมันแหลก ผมแหลกก็จะโดนเฉยเลย อยู่ก็โดนซะงั้น แหม โอ้ ท้อเลยนะฮะโดนพูดล่อซะงั้น แหมอุตส่าห์เล่นใหญ่เชียว ปึ๊บถอยก่อน แล้วก็เดินหน้าเกียร์สองนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เป็นเรือที่แบบว่าโคตรเท่นะฮะ เท่จัดนะครับ สวัสดี สวัสดี ยอมโดนซะดีๆเถอะนะ แตกไหมไม่แตกเหรอ แตกครับผมเป็นไง โอ้โหพอดีเลย ประจวบพอดีเป๊ะๆนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคแอบแหลกนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ทำไปได้เยอะมากผมหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ โอ้ ครับผม ก็ จะปิดคลิปนะครับ ส่งท้ายนะครับผม โอเคผม ก็ผมตอนนี้ผมก็เป็นเวลาสมควรที่จะต้องปิดคลิปแล้วนะผม ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป สำหรับผมแล้ว Natthawut gaming ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย